สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้นะคะไซก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านมาฝากกันนะคะ เราจะทำยังไงนะคะให้ enjoy บ้านหรือว่าห้องที่เรามีนะคะ ถ้าหลายๆคนนะคะ ซื้อบ้านมือสองหรือว่าอยู่บ้านเก่าของพ่อแม่ หรือว่าอยู่ห้องเช่านะคะ แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ ต้องตกแต่ง แต่บางคนนะคะก็ไม่ได้อยากจะตกแต่งอะไรก็แฮปปี้มีความสุขกับบ้านอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะทุกคนมันทำให้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะเปรียบเทียบตัวเราบ้านเราห้องเรากับคนอื่นนะคะ หรือว่าเราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องมีให้ได้เหมือนคนอื่น หรือว่าจะต้องตกแต่งให้ได้เหมือนคนอื่นนะคะ และสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่ enjoy การที่เราจะอยู่บ้านของเราอยู่ห้องของเรานะคะ ซึ่งใส่คิดว่ามันไม่โอเคค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วห้องหรือบ้านนะคะทุกคนมันควรจะเป็นที่อยู่อาศัยที่สามารถจะใช้ได้จริงนะคะ แล้วบ้านนะคะทุกคนหรือว่าห้องเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าเราจะต้องเจออะไรอกหักอะไรก็ตามนะคะ บ้านเนี่ยก็จะเป็นที่สุดท้ายที่เราสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะ enjoy บ้านที่เราอยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะไซก็มีวิธีที่ไซใช้ได้ผลในการที่ไซ enjoy แล้วก็มีความสุขในบ้านของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านไซจะไม่ได้ perfect นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดบ้านในจุดที่เราไม่ชอบค่ะ บางจุดในบ้านเนี่ยมันอาจจะดูเก่านะคะ เครอะนะคะ อย่างในห้องน้ำเนี่ยมีแบบราขึ้นเต็มเลยนะคะ เป็นห้องที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ย หรือว่าทรายนะคะ ไม่ชอบห้องครัว หรือว่าซิงค์ที่บ้านของตัวเอง มันไม่ใช่สไตล์ฉันนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มันนะคะทุกคน แล้วมันก็ยังดีอยู่ เพราะว่าทรายซื้อบ้านเก่าต่อใช่ไหมคะ แล้วมันยังดีอยู่อะ เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเสียเงินเปลี่ยนนะคะ แค่เราทำความสะอาดให้ดูดีนะคะ ทำความสะอาดเต็มที่เลย ให้มันดูดีเงางามก็จะดูดีค่ะ เพราะทรายคิดว่าไม่ว่าบ้านนะคะทุกคน สไตล์มันจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเรารักษาความสะอาด ทำความสะอาดให้ดี จัดให้เรียบร้อยนะคะทุกคน บ้านเนี่ยก็จะน่าอยู่นะคะ ทรายจำได้แม่นเลยนะคะ ทรายเคยไปบ้านของเพื่อนแม่นะคะ แล้วบ้านเขาเนี่ยเล็กๆนะคะ ก็มีของไม่เยอะนะคะ ไม่มีของรกๆอะค่ะทุกคน แล้วเครื่องครัวแล้วบ้านเขาเนี่ยสะอาดมาก พื้นนี่มันวาวนะคะทุกคน ใต้หม้อค่ะทุกคน คือเงาหมดเลยนะคะ ไม่มีสีดำเลย แล้วใส่ใส่จำได้แม่นนะคะ ว่าใส่นึกถึงตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆแล้วชีวิตเราไม่ต้องมีอะไรเยอะ แค่เราจัดให้ดี แล้วก็ทำความสะอาดบ้านดีๆเนี่ย บ้านก็น่าอยู่ได้นะคะทุกคนแล้วการที่เราทำความสะอาดบ้านให้ดี แล้วก็บ้านเป็นระเบียบค่ะทุกคน เหมือนกับจะเป็นการช่วยจัดระบบความคิดของเราทางอ้อมด้วยนะคะทุกคน ข้อสองนะคะ แต่งบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ค่ะ บางคนอาจจะเอาต้นไม้นะคะ ใส่กระถางน่ารักน่ารักที่เราอาจจะทำเป็นงาน ดี ไอ วาย นะคะ มาแต่งที่บ้าน หรือว่าบางคนอาจจะตัดรูปนะคะ จากกระดาษห่อของขวัญมาใส่กรอบนะคะ ตกแต่งบ้าน จะเป็นเอาเทียนหอมมาวางให้บ้านหอม เรารู้สึกสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทาสีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ หรือว่าทาผนังบ้านใหม่ให้บ้านดู fresh ดูใหม่ขึ้นนะคะ ก็เป็นวิธีที่ไซใช้เหมือนกันนะคะ ไซทำมาตลอดเลย แล้วก็มี ตู้ค่ะที่ทรายได้มาจากเพื่อนนะคะแล้วก็ทรายเอามาทาสีนะคะแล้วก็มาแต่งบ้านทรายรู้สึกว่ามันดูดีแล้วทรายรู้สึกว่าภูมิใจ <laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแค่นี้เองก็ทำให้ของที่เราได้มาดูดีขึ้นได้นะแล้วก็ไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคน ข้อสามนะคะเปลี่ยนมุมใหม่ของบ้านค่ะเราอาจจะย้ายเฟอร์นิเจอร์ไปมานะคะย้ายโต๊ะต่างๆนะคะเอาไปไว้มุมใหม่นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้มุมใหม่ของบ้านวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่ทรายได้จากแม่นะคะคือเมื่อก่อนบ้านเราก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายแต่พ่อแม่เนี่ยจะเป็นคนชอบแต่งบ้านใช่ไหมคะนานๆทีเขาก็จะเปลี่ยนมุมนั้นมุมนี้ของบ้านทรายจำได้ว่าตอนเด็กเนี่ยทรายชอบมากเลยตอนที่แบบเขาเปลี่ยนมุมของบ้านใหม่ๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันมีห้องรับแขกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งนะคะลองทำดูแต่วิธีเนี้ยทรายไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าทรายเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะแต่ว่าก็ทำบ้างแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยดูดีขึ้นล่าสุดนะคะทรายก็ต้นไม้นะคะเอามาใส่มะคราเม่ หรือว่าที่แขวนต้นไม้ค่ะที่ทรายไปเรียนทำมาตั้งแต่สามปีที่แล้วนะคะหาที่ติดไม่ได้สักทีนะคะแล้วพอเพื่อนแนะนำมาว่าเอ้ยเขาแนะนำให้ทรายไปห้อยตรงราวผ้าม่านทรายลองมาทำดูแล้วทรายรู้สึกว่าอุ้ยฉัน รู้สึกปลื้มใจมากเลยนะดีใจที่แบบโอ้ยได้ได้ได้ห้อยสิ่งที่เราไปเรียนมาไปทำมาสักทีนึงนะคะข้อสี่นะคะถ้าชีวิตเรายุ่งวุ่นวายมากไม่มีเวลาทำความสะอาดไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องการตกแต่งบ้านนะคะทรายก็คิดว่าเราควรจะมีห้องห้องหนึ่งในบ้านนะคะที่หรือว่ามุมมุมหนึ่งในบ้านที่เราจัดดูดีแล้วเราไม่จัดบ่อยนะคะหรือว่าเหมือนกับเป็นมุมที่ เราเอาไว้พักผ่อนหรือว่าเป็นมุมที่เราเอาไว้หลบอะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยอาจจะเป็นห้องนอนก็ได้นะคะที่เราจัดไว้ดูดีตลอดเวลานะคะแล้วเวลาที่เราเหนื่อยมาโอ๊ยถึงห้องนอนห้องนอนดีอะห้องนอนสวยงามสะอาดนะคะเราก็จะได้รู้สึกผ่อนคลายนะเราจะได้รู้สึกว่าเออในบ้านฉันก็มีห้องเนี้ยที่น่าอยู่นะคะไซก็คิดว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะข้อห้านะคะพยายามจัดบ้านให้เรียบร้อยถึงแม้ว่าเราจะมีของไม่ครบนะคะอย่างเช่นทรายเนี่ยไม่มีกล่องพลาสติกสำหรับใส่ของหลายๆอย่างนะคะแต่ทรายก็พยายามจัดของนะคะแล้วก็ทรายก็ใช้แค่กล่องกระดาษธรรมดานะคะหรือว่าถุงพลาสติกใหญ่ๆนะคะแล้วทรายก็จัดนะคะทรายจะไม่เอาของวางเรี่ยราดทรายจะไม่รอจนกว่าที่ทรายจะสามารถที่จะซื้อกล่องพลาสติกได้นะคะแล้วก็ถ้าส่วนใหญ่นะคะถ้าในยุโรปเนาะเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าของฤดูหนาวเนี่ยเราควรจะเก็บแยกออกนะคะตู้เสื้อผ้าเราก็จะได้ใส่เสื้อผ้าที่เราจะจำเป็นต้องใช้ในฤดูนี้นะคะแล้วจะทำให้เราเนี่ยหาเสื้อผ้าได้ง่ายตู้เสื้อผ้าดูดีนะคะแล้วของที่ไม่ได้ใช้ของที่หมดอายุของที่ ไม่เกิดประโยชน์กับเราแล้วนะคะเราควรจะทิ้งรีไซเคิลหรือว่าให้คนอื่นต่อนะคะเพื่อที่จะทำให้บ้านของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เก็บของที่เราได้ใช้นะคะแล้วก็ ถ้าของที่มันไม่รกก็จะทำให้บ้านเราดูดีเราก็จะมีความสุขในการอยู่บ้านนะคะข้อหกนะคะเหมือนกับไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องบ้านเท่าไหร่แต่ทรายคิดว่าการที่เราทำอาหารอร่อยๆนะคะหรือว่า จัดให้มันดูสวยงามนิดนึงนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนมาทานที่บ้านหรือว่าทานกับครอบครัวทรายก็คิดว่าเป็นวิธีที่เราสามารถจะทำได้ แล้วก็อยู่บ้าน แล้วก็มีความสุขกับการอยู่บ้านได้นะคะ อย่างมีพี่คนนึงนะคะ พี่แอน ถ้าใคร <laughs> อยู่อุ้มผางนะคะ หมู่บ้านทราย เขาจะเป็นคนที่แบบชอบจัดนั่นจัดนี่สวยงามนะคะ แล้วเขาก็จะชอบทำอาหารตกแต่งนั่นนี่สวยงาม เขาชวนเพื่อนมาทานที่บ้าน เขาก็ดูเขามีความสุขในการที่เขาจะอยู่บ้านนะคะทรายคิดว่าเป็นวิธีที่ดีนะคะ แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ เพราะปกติเราก็ทำอาหาร เราแค่ทำให้มันดูสวยงามอีกนิดนึง แล้วก็ทำให้ครอบครัวทานนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการแชร์ความสุขในครอบครัวด้วยกันนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ไม่ควรจะเปรียบเทียบบ้านเรากับบ้านใครนะคะ เพราะแต่ละคนมีปัจจัยแตกต่างกัน หาเงินได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ความชอบก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยคนเขาลงบ้านในโซเชียลเขาอาจจะเลือกลงห้องที่ดีที่สุดของเขาก็ได้ ทุกทั้งบ้านอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือบางคนทั้งบ้านอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ คือ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบกับเขาค่ะทุกคน เราควรจะใส่ใจบ้านที่เรามีนะคะ ภูมิใจที่มีบ้านหรือมีห้องอยู่นะคะ ภูมิใจที่เวลาฝนตกฉันก็ไม่ต้องนอนตากฝน หรือว่าแดดร้อนเกินไปฉันก็มีหลังคามุงนะคะ ทุกคน ภูมิใจค่ะ ในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราหาได้เองนะคะ แล้วก็การจัดบ้านนะคะทุกคนบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องจัดบ้านให้เหมือน Pinterest นะคะทุกคน จริงๆแล้วเราแค่มีบ้านจัดให้เราสามารถใช้งานได้เราอยู่สบายก็พอแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะทรายขอให้ทุกคนนะคะ enjoy กับบ้านหรือว่าห้องที่ตัวเองอยู่ ไม่ว่าบ้านเราจะเป็นแบบไหน บ้านเราจะไม่ perfect บ้านเราจะหลังคารั่วนะคะ บ้านเราจะไม่มีสองชั้น ขอให้ทุกคน enjoy ที่เราได้มีบ้านหรือมีห้องอยู่นะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะทรายยังมีผู้ติดตามไม่เยอะนะคะ แล้ววันนี้ทรายขอลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้ค่ะ บ๊ายบาย